ตามมึงดูชื่อข้างเรานะเว้ยไอภาษาอังกฤษสองตัวเนี่ยบอท
อืม
เห็นปะ
อืม
แล้วก็ข้างมันซอกเล็บขบกับฉี่เฉียวหัวได้ก็บอท
เป๊ะ ใช่เหรอ
กูรู้เลยเออ เนี่ยไอสองตัวเนี่ยข้างเราบอท
เหรอ
ข้างมันก็มีบอท ฉี่เฉียวหัวก็ซอกเล็บขบอะ
อืม
จำชื่อมันได้
เหรอ
เออ มันจะตั้งชื่อพวกเหี้ยเนี่ยชื่อคนตีนเนี่ย
ตอนนี้กูวิ่งเร็ว
ไม่ชื่อภาษาอังกฤษก็ชื่อไทย
กูวิ่งเร็วเร็วพอกับมึงอะ
อยู่ดีอะ
โอ้โหเหี้ยฆ่าไม่ทัน อุ้ยเหี้ยข้างบน
เฮ้ยขวาขวา
กูยิงต่อได้ละไม่ทันเหี้ย
เกือบตายกู
จุกมาฐานเราสายจุก ไอ้เหี้ยสายจุกกูโดนอีกแล้ว
จริงอะ
ผู้หญิงไงตัวผู้หญิงไง
เออกูช่วย
เหี้ย
โอ้โหเหี้ยไม่โดน ซ้ายไปซ้ายแล้ว
กูพยายามตุ๋ยมันอยู่เนี่ย เหี้ย เฮ้ยขยับไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรวะ
จูงตายยัง
ยังไอ้จุกยังไม่ตายยังไม่เห็นนะ มันอยู่หลังรถไอ้ รถกลางฐานเราอะ กูอ้อมมาหลังอีกที
เจอละ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เร็วซะด้วยนะไอ้เหี้ย
เออ
เผาไม่ทันเลยเนี่ย
มึงอยู่ไหนซ้ายขวากูไปด้วย
โอ้โหเอาปืนใหญ่ยิงกูอะ
ตายปะ
ไอ้จุกมาทางขวานะเห็นมันวิ่งมาเมื่อกี้ ตาย ไม่ทันได้จุกตายก่อน
อืม หลังหลัง โอ้โหไอ้สัตว์เอาปืน ลูกซองฆ่ากูเนี่ยนะ อ่ะ อืม จูดให้ จุกมาจุกมา จุกมาถามเราอีกแล้ว มันชอบอยู่ตรงไอ้รถเหลืองอะ
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย อยู่ไหนนะ
ฆ่าแล้วกูฆ่าแล้วชื่อมารวยใช่ปะ
เออใช่
มาอีกแล้วไอ้สัตว์ช็อก กูอยู่หลังมึง อยู่ขวามา ไอ้สัตว์ช็อกกูอีก
ไอ้จุกจุกจุก โอ้โหติด
มาซ้าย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  ถ้ามันจุกแปลว่ามันโดนบาซูก้ากูนัดเดียวตายแน่นอนขวางทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้
ตายตายจุกตาย เฮ้ยมาฐานตัวนึงไอ้เหี้ยแว่น
ฆ่าแล้วเรียบร้อย
ไอ้แว่นดำนะ
เออไอ้พวกวิ่งเร็วๆอ่ะมันจะโดนระเบิดทีเดียวตายกลัวบาซูก้ากอกพื้นเลย
โอ้ย อะไรของกูวะ ยิงส้นตีนเหี้ยอะไรเนี่ย
ทางอาซีมาละของกู
ถอยถอย
ตามหลังมึง โอ้โหเยอะ
มันรู้ได้ไงว่ากูมาว่ามันยิงดักกูก่อนเลยนะเว้ย
ใช่ปะ
เออ เผามันเสร็จมันยิงดักกูเลยอ่ะไอ้จุกอ่ะ
อืม ไอพวกนี้แม่ง เซนส์ดีแล้วดูกู
วุฒดีจัดไอ้เหี้ย
โดนทั้งทุกอย่างเลยดูกูไอ้เหี้ย
โมโลตอฟ
เนี่ยไอ้เหี้ยมารวยเนี่ย
เก่งเก่งเก่ง
ไอ้เหี้ยยิงก่อนเห็นตัวไม่เก่งได้ไงวะ
เดี๋ยวมึงดูชื่อภาษาอังกฤษข้างแล้วนะ มึงว่าบอทไหม
ชื่อภาษาอังกฤษอะบอดอยู่แล้ว
เออ แล้วมัน